แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เรื่องงานเรื่อง
เอาเรื่องงานก่อนนะ
ถามเรื่องกระแสข่าวออฟฟิศในพันทิปเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้กลายเป็น
เออเป็นไงบ้าง
ตกเป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องนี้
ตกเราตกใจไหม
อ่าไปเอี่ยวซะด้วยเลยกับเรื่องนี้ค่ะ
ละ
เฮ้ย <laughs> ไม่รู้จะตอบว่าไงเลยค่ะ
อืม
อืม
ก็เอ่มคือก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ทุกอย่างอะนะคะ แต่ว่าก็โทรศัพท์ก็เกือบพังเหมือนกันเมื่อวานนะคะ
อือหือ
จากคนที่ส่งมาด้วยความหวังดีอะนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ
ตอนเห็นตกใจไหมคะที่อยู่ดีมีชื่อเราไปอยู่ในในในการตั้งกระทู้อันนั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ตกใจนะคะแว็บแรกก็ตกใจ แต่ก็ไม่รู้จะรู้สึกอะไรอะเพราะว่ามันงงอะงง
เออ งงไหมอยู่ๆทำไมเขาคิดถึงชื่อเราแล้วชื่อเราไปตั้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อืมไม่รู้อะค่ะ คนก็อาจจะยังจำกันได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
แต่อยาก
แล้วรู้สึกไงตอนนี้เรื่องมันกลายเป็นบานปลายกันไปใหญ่โตเลย
คือหยาดไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องอดีตอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คืออดีตอะมันผ่านไปแล้ว
อืม อืม
ปัจจุบันก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกนะคะ
อืม
ก็อยากว่าทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดดีกว่า
อืมแต่ยังอาจหยาดเองได้มีโอกาสเข้าไปอ่านพวกคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ่านบ้างค่ะ เพราะว่าก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร มันมันเป็นไงมาไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเอ่อมีคนส่งให้ดูเยอะมากเลย
จริงๆเราตั้งตัวทันไหมอะพอเรื่องมันแบบปึ้ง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 มาอะไรอย่างเงี้ยภายในคืนเดียวเลย
ไม่ คือไม่ใช่ว่าตั้งตัวอะไรหรอกค่ะ แต่ก็ ก็ไม่ได้อยากให้มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเรื่องเก่าอ่ะ
เออ
มันมันนานแล้ว
มันมีผลกระทบกับตัวเราไหม
เออ
ไม่มีอะไรค่ะ
มีคนมาถามเยอะไหมถ้าไม่นับแบบว่าเออพวกพี่ๆคนอื่นทั่วไปรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
โทรศัพท์พัง
ก็ ก็มีค่ะ ก็มีเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกอยากอืมอยากให้มันมันผ่านไปเพราะมันเป็นเรื่องอดีตนะคะ
คือเราก็ไม่อยากไปรื้อฟื้นอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้เราไม่ได้
ไม่อธิบายอะไรเลยค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเรื่องอดีตไม่พูดถึงแล้ว
อืมแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสหรือว่าเครียดอะไรกับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะรู้สึกอะไรอ่ะ <laughs> มันยังงงๆอยู่เลยอะค่ะ
เออ นะ
แต่ไม่ทราบจริงๆอะค่ะอืมแต่ถ้าในส่วนของหยาดก็คือหยาดว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะเนาะ
อยากให้มันออกเป็นรูปแบบไหนอยากให้มันจบยังไงคะจบ
หรือให้มันจบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยอะยังไม่ยังงงๆอยู่เลยอะอืม ใช่ค่ะ
จริงแล้วทางที่บ้านมีถามหยาดบ้างไหมครับอย่างที่บ้าน
หยาดขอไม่พูดถึงที่บ้านละกัน
อ่า
อืม
จริงๆมีคนเป็นห่วงเยอะไหมอ่ะพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะค่ะที่ก็ต้องมีคนเป็นห่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
โอเค
โอเคไหม
ขอบคุณครับ
อ่า มันหมด